เมนเดลตั้งสมมติฐานต่อว่า หน่วยควบคุมลักษณะของพืช เรียกว่า factor หนึ่ง และต้องอยู่เป็นคู่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่คือสมมติฐานของเมนเดล นะคะ เขาบอกว่าหน่วยเนี่ยมันอยู่เป็นคู่ และต่อมา เราเรียก factor ที่เมนเดลพูดนะก็คือ ยีนนั่นเอง นี่ค่ะ สีแดงแล้วก็ สีฟ้าเนี่ยคือยีน เขาอธิบายต่อว่า เมื่อสิ่งมีชีวิตสร้างเซลล์สืบพันธุ์ นี่คือเซลล์สืบพันธุ์นะคะ หน่วยดังกล่าว จะแยกออกจากกันนะคะ ไปอยู่ในเซลล์สืบพันธุ์ นี่คือเซลล์สืบพันธุ์ และไอหน่วยดังกล่าวนั้น จะกลับมาเข้าคู่กันอีกครั้ง เมื่อมีการปฏิสนธิ หรือการรวมตัวกันระหว่างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้และเพศเมีย ก็จะกลับมารวมกันอีกครั้งหนึ่ง เป็นเซลล์ของไซโกตหรือเซลล์ ของสิ่งมีชีวิต ตัวต่อไป ได้เป็นรูปแบบนี้นะคะ เขาตั้งสมมติฐานไว้แบบนี้ สมมติฐานนี้ต่อมานะคะ ตั้งเป็นกฎที่เราเรียกว่ากฎการแยก นะคะ การที่จะตั้งเป็นกฎได้นั่นก็หมายความว่าสมมติฐานนั้นถูกตรวจสอบด้วยการทดลองหลายๆ ครั้ง แล้วก็มีทฤษฎีหลาย ๆ ทฤษฎีรองรับนะคะ ถือว่าเป็นกฎ ที่ แน่นอนมันถูกต้องและชัดเจน นะคะ อธิบายได้ ทีนี้เรามาดูกันต่อค่ะว่า allele คืออะไร allele คือคู่ของยีนที่ปรากฏรูปแบบที่ต่างกันออกไปนะคะ เรามาดูคำว่า allele อยู่ตรงไหน นี่คือยีนที่ควบคุมลักษณะตำแหน่งของดอกนะคะ มี allele ที่ควบคุม ลักษณะตำแหน่งของดอกที่เกิดลำต้น นี่คือ allele หนึ่ง แล้วก็อีก allele หนึ่งบังเอิญว่าเป็น allele ที่ควบคุมตำแหน่งของดอกที่เกิดที่ลำต้นเหมือนกัน นะคะ แสดงว่า allele นั้น มี2 allele ที่อยู่คู่กัน ต่อไปค่ะ ยีนที่ควบคุมลักษณะของฝัก ก็มีทั้ง allele ที่ควบคุมฝักอวบ allele ที่ควบคุมฝักแฟบ ยีนที่ควบคุมความสูงของลำต้นประกอบไปด้วย allele ที่ควบคุมลักษณะต้นสูง และ allele ที่ควบคุมลักษณะต้นเตี้ย ยีนที่ควบคุมลักษณะใดของถั่วที่มี allele เหมือนกัน คำตอบก็คือมีค่ะ ยีนที่ควบคุมลักษณะตำแหน่งของดอกนั่นเอง และยีนที่ควบคุมลักษณะใดที่มีอัลลีลต่างกัน นั่นก็คือนี่อวบกับแฟบต่างกัน ก็เป็นลักษณะของฝัก ต่อไปยีนที่ควบคุมความสูงของลำต้นด้วยค่ะ เพราะว่าอัลลีลนี้เป็นอัลลีลลักษณะต้นสูง ส่วนอันนี้คืออัลลีลลักษณะต้นเตี้ย อัลลีลนั้นแบ่งเป็น2แบบด้วยกัน เรียกว่าอัลลีลเด่นหรือ dominant allele นะคะ คืออัลลีลที่ควบคุมลักษณะเด่นนั่นเอง และอัลลีลด้อยหรือ recessive allele นะคะ คืออัลลีลที่ควบคุมลักษณะด้อย เรามาดูค่ะ ยีนที่ควบคุมลักษณะตำแหน่งดอก นี่ตำแหน่งดอก ลักษณะฝัก แล้วก็ความสูง อัลลีลใดเป็นอัลลีลเด่น และอัลลีลใดเป็นอัลลีลด้อย เรามาดูกันนะคะ อัลลีลเด่นคืออัลลีลที่ควบคุมลักษณะเด่น เราทราบลักษณะเด่นลักษณะด้อยแล้ว ถ้าเรากลับไปดูในตารางนะคะ ตารางนี้นะคะ ย้อนกลับไป นี่ค่ะ นี่นั่นเองนะคะ อัลลีลเด่นในตำแหน่งของดอก อัลลีลเด่นก็คือดอกเกิดที่ลำต้น ส่วนอัลลีลด้อยคือดอกเกิดที่ยอดนะคะ แล้วต้นสูงกับต้นเตี้ยล่ะ นี่ค่ะ อัลลีลเด่นคือต้นสูง ส่วนอัลลีลด้อยคือต้นเตี้ยนั่นเอง นี่นะคะ นักเรียนน่าจะเข้าใจแล้วนะคะคำว่าอัลลีลเด่นอัลลีลด้อยคืออะไร ต่อค่ะ อัลลีลที่กำหนดลักษณะเด่นนั้น เรียกว่าอัลลีลเด่นหรือ dominant allele เช่น อัลลีล T ใหญ่ เราสามารถเขียนได้เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษ T ใหญ่ แทนต้นสูงเป็นอัลลีลเด่น ส่วนอัลลีลที่กำหนดลักษณะด้อยเรียกว่าอัลลีลด้อยหรือ recessive allele เช่นอัลลีล T เล็กค่ะแทนต้นเตี้ย เพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าเป็นหลักการนะคะ คืออักษรตัวใหญ่แทนอัลลีลเด่น อักษรตัวเล็กแทนอัลลีลด้อย ทีนี้มันจะมีการเข้าคู่กันของอัลลีลเพื่อกำหนดลักษณะเป็นยีนถูกไหมคะ นี่คือยีน อัลลีล T ใหญ่ T ใหญ่เข้าคู่กัน ก็จะควบคุมลักษณะต้นสูงออกมา T ใหญ่ T เล็ก นั่นก็คืออัลลีลเด่นนะคะ เข้าคู่กับอัลลีลด้อย T เล็ก ลักษณะที่แสดงออกนะคะเป็นอย่างไร อัลลีลเด่นนั้นเนี่ยจะข่มอัลลีลด้อยไว้ทำให้อัลลีลด้อยนั้นไม่แสดงออกดังนั้น จึงแสดงออกมาเป็นต้นสูง แต่ถ้าอัลลีลด้อยกับอัลลีลด้อยมาเข้าคู่กันนะคะ ความด้อยก็จะเกิดขึ้นมาให้เราเห็นออกเป็นต้นเตี้ย ทีนี้เราทราบแล้วว่าการเข้าคู่กันมี3แบบ โอกาสการเข้าคู่กันของอัลลีล ทั้ง3แบบนี้เป็นเท่าใดเรามาศึกษากันต่อ สำหรับการทดลองโอกาสการเข้าคู่กันของอัลลีลเป็นอย่างไร มีวิธีการทดลองคร่าวๆแบบนี้ค่ะแต่นักเรียนสามารถติดตามบรรยากาศการทดลองได้จากวีดิทัศน์ โอกาสการเข้าคู่กันของอัลลีลได้ ในเพจครูนุสราพาเรียนวิทย์นะคะหรือว่าใน Classroom ที่ครู โพสต์ติดเอาไว้ให้แล้วนะคะ ทีนี้ผลการทดลองเป็นอย่างไรก่อนอื่นเรามา ศึกษาวิธีการทดลองคร่าวๆก่อนนะคะ มี ลูกปัดสีแดง แล้วก็ลูกปัดสีเหลือง โดยที่ลูกปัดสีแดงนั้นแทนอัลลีลที่ใหญ่ สีเหลืองแทนอัลลีลที่เล็กนะคะ ครูมีลูกปัดให้นักเรียน2บีกเกอร์ ในแต่ละบีกเกอร์นั้น บรรจุ ลูกปัดสีแดง50ลูก สีเหลือง50ลูกรวมแล้วเป็น100ลูกต่อ1บีกเกอร์ สมาชิกแต่ละกลุ่มแบ่งเป็น 4-5 คนนะคะ ถ้าสมาชิก4คนนั้น ให้สุ่มหยิบลูกปัดขึ้นมา ทั้ง2บีกเกอร์พร้อมๆกันนะคะ คนละ25ครั้ง แล้วก็นำผลมารวมกันรวมแล้วจะมีการสุ่มหยิบลูกปัดทั้งหมด100ครั้ง แต่ถ้ากลุ่ม5คนนั้น สุ่มหยิบลูกปัดกลุ่มละ20คนค่ะขอโทษทีค่ะ20ครั้งแล้วก็นำผลมารวมกันก็เป็น100คนเท่าเป็น100ครั้งเท่ากันนะคะ ทีนี้ จากตารางบันทึกผลนะคะนี่ครูออกแบบให้นะคะ จำนวนครั้งที่สุ่มหยิบเป็นครั้งนะคะก็มีแดงแดง แดงเหลืองหรือเหลืองแดงแล้วก็เหลืองเหลือง เป็นกี่ครั้งในคนที่1ทั้งหมด25ครั้งแดงเหลือง แดงแดงแดงเหลืองเหลืองเหลืองออกเท่าไหร่ แล้วนำผลรวมของทั้ง4คนมารวมกันแดงแดง แดงเหลืองเหลืองแดง เหลืองเหลือง แล้วนำผลรวมตรงนี้มาหาอัตราส่วนอย่างต่ำ แดงแดงต่อแดงเหลือง ต่อเหลืองเหลืองจะมีค่าเท่าไหร่ นะคะนี่คือการทดลองคร่าวๆเรามาดูผลการทดลองกันเลยค่ะ ผลการทดลองนั้นอัตราส่วนอย่างต่ำ จะได้แดงแดงต่อแดงเหลืองต่อเหลืองเหลืองมีค่าเท่ากับ1:2:1ค่ะ โอกาสการเข้าคู่กันของแอลลีลที่กำหนดลักษณะอัตราส่วนที่ว่า T ใหญ่ T ใหญ่ก็มาจากแดงแดง T ใหญ่ T เล็กก็คือแดงเหลือง T เล็ก T เล็กคือเหลืองเหลืองมีค่าเท่ากับ1ต่อ2ต่อ1เราเรียกรูปแบบการเข้าคู่กันของแอลลีลว่า จีโนไทป์ค่ะ ครูสามารถเรียกจีโนไทป์ได้ใหม่เป็นอัตราส่วนของจีโนไทป์ T ใหญ่ T ใหญ่ T ใหญ่ T เล็ก T เล็ก T เล็ก มีค่าเท่ากับ1ต่อ2ต่อ1ทีนี้ T ใหญ่ T ใหญ่แทน ต้นสูง1ต้น T ใหญ่ T เล็กแทนต้นสูง2ต้นสูงทั้งคู่เลยเรามารวมกันนะคะได้เป็น ลักษณะต้นสูง ต่อ T เล็ก T เล็ก คือแทนต้นเตี้ย ก็1เพราะฉะนั้นอัตราส่วนของลักษณะต้นสูงต่อต้นเตี้ยจึงมีค่าเท่ากับ3ต่อ1ค่ะ การเชื่อมโยงความรู้จากการทดลองไปสู่กฎของเมนเดล เมนเดลตั้งสมมติฐานเกี่ยวกับกฎแห่งการแยกไว้ว่าในเซลล์ ของต้นถั่วนะคะจะมี ยีนที่ควบคุมโดยยีนที่ควบคุมนั้น ประกอบไปด้วยอัลลีลเป็นคู่ๆนะคะ กำหนดให้ ยีนแต่ละยีนที่อยู่ในต้นถั่วนะคะต้นถั่วต้นนี้แทนด้วย กล่องลูกปัดใบที่1ส่วนต้นถั่วต้นนี้ แทนด้วยกล่องลูกปัดใบที่2เมื่อต้นถั่วมีการสร้างเซลล์สืบพันธุ์อัลลีลที่อยู่กันเป็นคู่นั้นก็จะแยกออกไปตามเซลล์สืบพันธุ์แบบนี้นะคะ เซลล์สืบพันธุ์นั้น ถูกกำหนดด้วยลูกปัดสีแดงแทนอัลลีลต้นสูง ลูกปัดสีเหลืองแทนอัลลีลต้นเตี้ยค่ะ อัลลีลในเซลล์สืบพันธุ์แต่ละอัลลีลก็จะมีโอกาสการเข้าคู่กันแบบนี้นะคะ T ใหญ่ T ใหญ่ได้เป็น T ใหญ่ T ใหญ่ T ใหญ่ T เล็กเข้าคู่กันได้แบบนี้ T เล็ก T ใหญ่แต่เวลาเราเขียนการเข้าคู่กันนั้นเราจะ ให้ อักษร ตัวใหญ่นำก็คือ T ใหญ่ T เล็กเพราะว่าเป็นอัลลีลเด่น และ T เล็ก T เล็กเข้าคู่กันแบบนี้นะคะการเข้าคู่กันของอัลลีลอีกครั้งหนึ่งในต้นลูกนั้นนะคะหรือรุ่นลูก เราเรียกว่าจีโนไทป์นะคะก็คือรูปแบบการเข้าคู่กันของอัลลีล มีได้ แบบนี้นะคะโดยที่จีโนไทป์ T ใหญ่ T ใหญ่ ควบคุมการแสดงออกที่เราเห็นภายนอกคือต้นสูง T ใหญ่ T เล็กก็แทนต้นสูงและ T เล็ก T เล็กแทนต้นเตี้ยค่ะ ลักษณะที่แสดงออกภายนอกนั้นเราเรียกว่าฟีโนไทป์ ฟีโนไทป์ก็คือลักษณะที่แต่ละจีโนไทป์แสดงออกมานั่นเอง จีโนไทป์ที่ประกอบด้วยคู่แอลลีลที่เหมือนกัน เช่น T ใหญ่ T ใหญ่ หรือ T เล็ก T เล็ก เราเรียกว่า homozygous ภาษาไทยก็คือพันธุ์แท้ค่ะ จีโนไทป์ที่ประกอบด้วยคู่แอลลีลที่ต่างกัน เช่น T ใหญ่ T เล็ก เราเรียกว่า heterozygous หรือพันทางค่ะ ทีนี้เราลองมาฝึกเขียนแผนภาพเพื่อคำนวณอัตราส่วนจีโนไทป์และฟีโนไทป์ในรุ่นลูกดูนะคะครูกำหนดโจทย์ให้ ถั่วลันเตาที่มีแอลลีลควบคุมลักษณะเมล็ดกลม R ใหญ่เป็นแอลลีลเด่น และแอลลีลที่ควบคุมเมล็ดขรุขระ R เล็กเป็นแอลลีลด้อย ถ้านำถั่วลันเตาเมล็ดกลมที่มีจีโนไทป์ R ใหญ่ R ใหญ่ผสมพันธุ์กับถั่วลันเตาที่มีจีโนไทป์ R ใหญ่ R เล็ก จะมีอัตราส่วนจีโนไทป์และฟีโนไทป์เป็นอย่างไร เรามาลองฝึกเขียนแผนภาพกันดูนะคะ
จากโจทย์นะคะกำหนดให้ R ใหญ่นะคะแทน allele ควบคุม ลักษณะเมล็ดกลมนะคะ R เล็ก แทนด้วย allele ควบคุม ลักษณะ เมล็ดขรุขระ แบบนี้นะคะ โจทย์บอกว่า ให้นำ ต้นพ่อแม่ที่มีจีโนไทป์ R ใหญ่ R ใหญ่ นะคะมา ผสมกับ R ใหญ่ R เล็กแบบนี้นะคะ เราก็กำหนดให้นี่คือต้นพ่อและนี่คือต้นแม่ จากตรงนี้โจทย์บอกจีโนไทป์มา จีโนไทป์ซึ่งเป็นจีโนไทป์ของ รุ่น พ่อแม่ เราก็เขียนแบบนี้นะคะ เมื่อมีการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ อัลลีลที่อยู่เป็นคู่ก็จะถูกแยก ไปตามเซลล์สืบพันธุ์แบบนี้ หลังจากนั้น เซลล์สืบพันธุ์ ก็จะมาเข้าคู่กันเพื่อได้เป็นเซลล์ลูกนะคะ เกิดเป็นจีโนไทป์ของลูกนั่นเอง ครูขอใช้เป็นเส้นสีแดงนะคะ เชื่อมโยง R ใหญ่ R ใหญ่ ได้เป็นจีโนไทป์ R ใหญ่ R ใหญ่ หรือ R ใหญ่ R เล็ก ได้เป็นจีโนไทป์ R ใหญ่ R เล็ก R ใหญ่ R ใหญ่ R ใหญ่ R เล็ก นี่ค่ะ โดยหลักการทำแบบนี้นั่นเองนะคะ ทีนี้โจทย์ให้หาอัตราส่วน จีโนไทป์ เราก็ดู ตัวที่เหมือนกัน แบบนี้เป็น R ใหญ่ R ใหญ่ อันนี้ก็ตัวที่เหมือนกัน R ใหญ่ R เล็ก แบบนี้ มีค่าเท่ากับ สีเขียว R ใหญ่ R ใหญ่ 2 ต่อ R ใหญ่ R เล็ก แต่ว่ายังไม่เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำ เราทำให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำก็จะได้1ต่อ1 นี่คืออัตราส่วนจีโนไทป์นะคะ ต่อมาหาอัตราส่วนฟีโนไทป์บ้าง เราก็ดูว่าจีโนไทป์นั้นแทนฟีโนไทป์เป็นอะไร สูง นี่ก็สูงเหมือนกันนะ ถ้าสูงสูงแบบนี้การหาอัตราส่วนนั้นนักเรียนคะ ต้องเป็นตัวที่ต่างกันเนาะ แต่นี่สูงเหมือนกัน เราก็จะได้ เป็นต้นสูง แค่นั้นนะคะ แต่ถ้าโจทย์ต้องการหาเป็นอัตราส่วนฟีโนไทป์ให้ได้ ก็จะได้เป็น สูงนี้เราเรียกว่า สูงพันธุ์แท้ ต่อสูงนี้คือสูงพันทาง แต่ทีนี้ถ้าเรามองภายนอกก็ทั้งพันธุ์แท้และพันทาง ก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเขาต้องการให้หาอัตราส่วนฟีโนไทป์ก็จะได้เป็นแบบนี้ คือ 1 ต่อ 1 เหมือนกัน